หัวใจนะมันใส่ซาเว่น อ่ะซอสอ่ะอ่ะเสียมา เดินจะลินลินหรือจากไปอ่ะซอสอ่ะอ่ะเสียมา
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสิงห์ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมา ล้างแค้นมันคืนครับ พูดดังไม่ได้เดี๋ยวมันได้ยิน วันนี้ผมจะมาทำข้าวไข่เจียวให้มันกินครับจะมาทำธรรมดาหรอครับ เป็นไปไม่ได้จะมาทำไข่เจียวธรรมดาให้มันกินเป็นไปไม่ได้มันต้องพิเศษหน่อยครับทำให้เมียกินทั้งที มึงโดนกูในคลิปนี้มึง และสำหรับข้าวไข่เจียวที่ผมจะทำให้มันกินในวันนี้ก็คือครับ นี่ ครับ จะเป็นข้าวไข่เจียวสูตรพิเศษครับข้าวไข่เจียวทูน่า แต่มันจะพิเศษยังไงวันนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังครับว่ามันพิเศษยังไงนี่มีอีกหนึ่งสิ่งครับหนึ่งอย่างครับนี่ดูกันให้ดี ทูน่าแมว <laughs> ไปเก็บก่อนเดี๋ยวแม่งไม่เห็นเลย ผมจะใส่ทูน่าอันนี้จริงๆผสมกับไข่เจียวเข้าไป เจียวไปให้มันกินแต่สำหรับ เนี่ยแต่สำหรับไอแมวเนี่ยผมจะเอามาหลอกๆมันแล้วมาดูกันครับว่าคนกินอิ่มไปแล้วมันจะรู้สึกยังไงเราจะมาลองวัดกันที่ว่า มันจะรู้สึกยังไงแบบว่าทั้งๆที่มันกินของจริงไปแล้วแล้วผมเฉลยอันนี้ไปให้ดูมันจะอ้วกหรือมันจะอะไรไหมไปลองดูกันว่าคนน่ะ มันจะจินตนาการไหมคิดอะไรไหมเออเดี๋ยวไปรอชมกันเลยนะครับ ไม่แกล้งไม่แกล้งสงสารน่ะ คลิปนี้สงสารนะไม่อยากเอาจริงอะไม่อยากใส่จริงจริงอะ เดี๋ยวก็ดราม่าใส่ผมอีกเออก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องสิงห์เหน่อกันด้วยนะครับ ผมไหว้แล้วครับ
Five minutes later.
โอ้โหเอาละครับตอนที่ไฟก็ร้อนได้ที่ครับมาสาดมันใส่ลงไปเลย โอ้โห หอมว่ะ คนหอมมาก เบาไฟเบาแก๊สหน่อยเบาแก๊สหน่อย
Several days later.
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไข่เจียว สูตร สูตรอะไรไม่รู้แต่อยากทำให้เมียกินเพราะว่าเห็นเมียทำงานหนัก ไงครับน่ากินไหมครับนี่ยังไงครับ จ้าโหน่ากินมาก รอดูกันไปเรื่อยๆนะครับตอนจบว่ามันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมแอบไปตั้งกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวมารอชมกันนะครับ โอเคครับทุกคนมุมนี้ได้แล้วครับ สวยงามเดี๋ยวผมจะเข้าไปตามมันออกมากินนะครับ และดูกันยาวๆครับว่ามันจะรู้สึกยังไงอืมอย่าเพิ่งกดข้ามกดอะไรนะดูกันยาวๆสนุกแน่นอน มาดูซิว่าปฏิกิริยาของคนที่มันแบบว่า จินตนาการคนน่ะไม่พูดมากเดี๋ยวไปตามเลยดีกว่า ว่า ไปกินข้าว เอาเร็ว ทำข้าวไข่เจียวให้กินเห็นเหนื่อยแต่เช้า เหนื่อยอยากให้กิน
โอ้โห
ไงหน้าตาได้ไหม หน้าตาสีสันได้ไหม
มาไม้ไหนอะ
ไม้ไหนอะไร เอาก็เห็นทำงานแต่เช้าอย่างที่กาแฟไปแก้วเดียว
ก็รู้แล้ว
ข้าวปลายังไม่กินเลยก็อยากทำกิน ไม่มีแกงไม่มีแกงกะเพราใส่ทูน่าครับเนี่ยใส่โหระพาด้วยเองชอบอ่ะ
เองลืมอะไรวะ
ลืมอะไร อะไร
อยู่กันมาตั้งนาน
ลืมอะไร โอ้
และอีกอันน่ะ
ต้องใช้เหรอ
เออ
เรื่องมาก
กูไว้ใจมึงได้ปะเนี่ย
ผมบอกว่าของจริงไม่ได้แกล้งเขาจะไปแกล้งทำไมล่ะ เนี่ยคนทำงานมาเรื่อยๆทำแต่เช้าข้าวปลาไม่กินก็อยากทำให้กิน
มึงดีเกินไปอ่ะ มึงดีเกินไปอ่ะ
บอกว่าของจริง ใครจะไปแกล้งวะ คิดเยอะคิดมากอ่ะ อ่าไม่เชื่อมามาเดี๋ยวกูกินให้ดูอ่ะเดี๋ยวหาว่าแกล้งมาอ่ะมามาเพื่อความสบายใจมาอ่ะ เอออ่ะเนี่ย
ก็มัน มันไม่ใช่อ่ะ
ไม่บ้ายังคิดมาก
โอ้มึงก็ตัวอันตรายเลย
เนี่ยของกินไม่ใช่ของเล่น
แหม
อร่อย เนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ ลีลามากกูไม่ให้กินแม่งเลยเออเราก็เป็นห่วงทำงานตั้งแต่เช้า เอามันมีอะไรไหมล่ะเนี่ยทูน่ากินนี่อ่ะกินเขากินไปเนี่ย
เอออร่อยวะ
ไม่จะจะจะเป็นห่วงเองรักเองทำให้ให้เองกินบ้างไม่ได้เลย
มันพิเศษเกินไป
ระแวงคิดโอ้โห ไงล่ะอร่อยไหมล่ะ
กูจะขี้แตกไปอ่ะ
ก็เขาว่าเองขี้แตกเขาก็ขี้แตกอ่ะก็บอกว่าไม่มีอะไรจะไม่มีอะไรวะเขาก็กินให้เองดูก่อนเลยเนี่ย
เปิดร้านขายไข่เจียวได้เลย
โอ้โห
แล้วถ้า
มันเละมันเละหน่อยเพราะว่าทูน่ามันเยอะน้ำมันเยอะ
ถ้ามี ถ้ามีพริกอ่ะพริกซอยๆอ่ะ
กินกูทำให้แดกแล้วอย่าเรื่องมากกินกินไปกินกินไป ทำให้แดกแล้วเรื่องมากจะเอานู่นเอานี่จะมาระวงระแวงจะมาเรื่องมากอีก
อื อืม
กินเยอะๆกินเยอะๆจะได้มีแรงทำงานหัวสมองจะได้แล่น
ฟ้าฝนทลาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยคนเป็นห่วงเมียก็หาว่ากูแกล้ง
ก็มึงชอบแกล้งกูอ่ะ
จิตใจมึงนี่อกุศลนะคิดอกุศลนะคิดในสิ่งดีมันก็ได้แอน
มันไม่ใช่อกุศล
โอ้โห
มันคือเรื่องจริง
จะได้มีแรงทำงานกินเข้าไปเยอะ
มันเป็นไปได้ไงวะ อร่อย
ไม่ต้องกินไม่ต้องกินมาไม่ต้องกินเลิกกิน
ไม่เอา เฮ้ยกินอยู่
เออ บอกว่าตั้งใจครับกินไปเลยเอา
Twenty-four hours later.
โอ้โห
ออก
เก่งมากมากเลย
เดี๋ยวก่อน
อืมเป็นไงอร่อยไหมล่ะ
อร่อย
อ่าแดกน้ำก่อนแดกน้ำก่อนครับพูดอ่ะแดกน้ำก่อน โอ้โห โอ้โหดูมั่งกินเลี่ยมเลยเนี่ย
กูหิวได้ปะแหม
ก็บอกแล้วอ่ะให้กินทำเป็นลีลา บอกว่าไม่แกล้งไม่แกล้งเออเห็นไม่ได้กินอะไรก็ตั้งใจทำให้คนระแวงเกิน
แหมมันน่าระแวงไหมล่ะ
แต่ก็ดีใจนะคนทำ คนทำเห็นคนกินหมดเกลี้ยงขนาดนี้มันก็ดีใจนะ
อร่อย
บอกแล้ว จิตใจเราอย่าไปกุศลมากอย่าไปอกุศลมากทำให้กินเป็นห่วง
ขอบคุณนะคะที่ทำให้กิน
สบายสบายทำให้กินได้
อร่อยมาก แป้งมาดิ อืมอืม อืม
อร่อยนะสิ
กินน้ำไม่เยอะติดคอ
บอกแล้ว เป็นเรื่องมาก ทำให้กินให้กินแม่ง
แหม เองอะตัวอันตรายเต่า
เอาไว้กี่ดาวเงี้ย ความอร่อย
สิบเลย อร่อยจริง
อร่อยจริงเลยอ่ะ ชอบไหม
ชอบมาก
เดี๋ยวหลังทำให้กินเอาอีกไหม
โอเค
อร่อยจริงๆปลาทูน่า สำหรับทูน่านี้อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
อือหือเรื่องโบ๊ะเลยนะ
ทำไม
นี่ไง
<laughs> ไอ้ชั่วเต่า
อร่อยไหม อร่อยจังเลย
มึงอะไรไม่คนอย่างเงี้ยกูว่าแล้ว
ทูน่าแมวทูน่าแมว
อย่างน้อยมึงก็กินกับกูวะ
กูไม่ได้กินกูกินก็ขอบกูกูไม่ได้กินเนื้อไอ้ควาย โดนอีกแล้ว
มึงอาจจะหวานจะแบบดีกับกูบ้างไม่ได้เลยตลอด
เอาคืนครับเอาคืนครับเอาคืนครับ อร่อยไหมล่ะ
อร่อยจนกูเลออะ
อร่อยจริงเหรอ
อร่อยกูไม่รู้ว่ามันคือเนี้ย มันก็ปลาทูน่านั่นแหละ
ไอ้เหี้ยทูน่าแมวเนี่ยเอาจริงอร่อยไหม
อร่อยมันมีใบโหระพากูกินกูไม่โกรธหรอกแต่กูแบบ มึงแกล้งกูอีกแล้วอ่ะ
เอ้า
ก็มันเหมือนกันนะ
เอ้า ไอ้เหี้ยสิ่งที่คิดไว้กับสิ่งที่ทำ เอ้า
ให้ความดีที่ทำให้กินถึงมันจะเป็นอาหารแมว
ทำไมวะ เออกู อะไรแล้วสรุปคลิปนี้กูทำเพื่ออะไรเนี่ย
ทำเพื่อเอาใจกู
ไม่หัวร้อนแม่อะไรไอ้เหี้ยเสือกอร่อยขึ้นมาอีกเอ้า เอออย่างนั้นก็
แล้วไหนมึงเอากระป๋องอะไรมาให้กูไง
เอออ่ะปล่อยปล่อยผ่านเลย เฮ้ย
ขอบคุณนะที่ทำให้กิน
ผิดแผนเลยจะแกล้งจะทำไม่สำเร็จอีกกูอะไรเนี่ยเออเอาไปไปไปทุกคนครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องสิงห์เหน่อด้วยครับ นับวันผมนับวันผมยิ่งหมดกำลังใจแกล้งแล้ว
เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน
แม่งแกล้งโอ้ไอ้เหี้ยชอบทั้งนั้น เออไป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  โอ้โห
อุ้ยกูเพื่อนเล่นมึงแค่เนี่ย
เหี้ยนี่ แม่ง